This is a castle ใช่ไหม Three, two, one. It is no. Actually, this is haunted house. Haunted house. บ้านผีสิง น่ากลัวไหมคะ Oh no. Hello everyone. สวัสดีค่ะทุกๆคน ครูรุ่ง Cool Kids Speak English วันนี้กลับมากับกิจกรรม Halloween Vocabulary Challenge เป็นกิจกรรมการทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับวันฮาโลวีนนะคะ มาดูกันว่าเด็กๆจำคำศัพท์ได้หรือไม่กับเกม Yes No Questions ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's get started. Easy round เป็นรอบของการทายคำศัพท์แบบง่ายๆนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะกับคำถามแรก ให้เด็กๆตอบ yes no question. This is a skeleton. This is a skeleton. Yes or no? ใช่หรือไม่ใช่คะ ดูรูปพี่เขาเลยค่ะ ตอบ yes หรือ no คะ ให้เวลา Three, two, one, go. It's yes. Skeleton, skeleton นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เรียกว่า skeleton ถูกไหมคะ ข้อต่อไปข้อที่2ค่ะ พร้อมแล้ว let's go. ดูรูปนะคะ This is a bat. This is a bat. Yes or no? ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no ค่ะ This is a bat. ใช่หรือเปล่าคะ นับถอยหลัง Three, two, 1. It's no. ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะ คำที่ถูกต้อง คำศัพท์ที่ถูกต้องของผู้หญิงคนนี้ ขี่ไม้กวาด คือแม่มด ภาษาอังกฤษเรียกว่า witch witch แม่มดนั่นเองนะคะ เก็บแต้มไปนะ ข้อต่อไปค่ะ โอ้โอ ตัวอะไรเนี่ย This is a ghost. This is a ghost. Yes or no? ใช่ไหมเอ่ย ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no นับถอยหลังนะคะ 3 2 1 Yes. Ghost. Ghost. ตัวอะไรคะ Ghost ภูตผีปีศาจวิญญาณนะคะ ผีนั่นเองนะคะ Ghost ข้อ C number 4. Look at this picture. This is a candy. This is a candy. Yes or no? ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no ใช่หรือเปล่าเอ่ย Candy ใช่ไหมเนี่ย ตัวสีดำๆมีตาสีเหลืองตัวนี้ใช่ candy ไหม คำตอบคือ 3 2 1 Black cat คำตอบคือ no นะคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ black cat black cat แมวสีดำนะคะ เจอได้ในวัน Halloween มาครึ่งทางแล้ว พร้อมที่จะไปคำต่อไปหรือยังเอ่ย Let's go. Wow, look at this orange thing. This is a pumpkin. This is a pumpkin. Yes or no?
Yes or no? Pumpkin ใช่ไหมเอ่ย คำตอบคือ 3, 2, 1. Yes! Pumpkin. Alright. Pumpkin เป็นฟักทองนะคะ เราจะเจอได้ในช่วงกิจกรรมวันฮาโลวีนนะ ข้อนี้คุณครูคิดว่าทุกคนต้องถูกหมดแน่เลย มาดูข้อต่อไปค่ะ มันต้องยากขึ้นแน่ๆเลยอ่ะ ดูสิ คำต่อไปคือ Oh, wow, look at this. หน้าสีส้มมาเลย This is Jack O'Lantern. This is Jack O'Lantern. Yes or no? ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมใช่ไหม ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no นับถอยหลัง 3, 2, 1. Yes. Jack O'Lantern. Jack O'Lantern ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย เก็บมาได้หลายแต้มแล้วนะคะ ข้อต่อไปเลยค่ะ Oh, look at this. This is a monster. This is a monster. ใช่ไหม Yes or no? Yes or no? ใช่ไหมคะ Monster Monster นับถอยหลัง 3, 2, 1. It's yes. Monster. Monster. น่ากลัวไหมคะ The monster มาในวัน Halloween ข้อต่อไปเลยนะคะ ยากขึ้นแล้วนะคะ ยากขึ้นแล้วนะ Next question, please. Here we go. Look at the picture. Look at the picture. This is a castle. This is a castle. Yes or no? Yes or no? ใช่หรือเปล่าเอ่ย Castle? This is a castle? ใช่ไหม Three, two, one. It is no. Actually, this is haunted house. Haunted house. บ้านผีสิง น่ากลัวไหมคะ Oh no. Next one. Look at the picture. Look at the picture. This is trick or treat. This is trick or treat. เขากำลังทำกิจกรรม trick or treat. Yes or no. ถ้าใช่ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ตอบ no ใช่หรือเปล่าคะเด็กๆ Three, two, one. Yes. Trick or treat. Trick or treat เป็นกิจกรรมที่เขาจะเล่นกันในช่วงวันฮาโลวีนได้ลูกอมเยอะแยะเลยนะคะ ข้อต่อไปค่ะ Next one. ถูกกี่ข้อกันแล้วเอ่ย มาข้อต่อไปถูกหรือเปล่า จะเก็บแต้มได้ไหม Look at this guy. Oh my gosh. Look at him. This is Jack O'Lantern. <gasps> This is Jack O'Lantern. โอ้ข้อนี้ง่ายอ่ะ เพราะครูเพิ่งเฉลยไปเมื่อสไลด์ก่อนหน้านี้เอง ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไร Yes or no? Yes or no? One. นับถอยหลัง Three, two, one. No. It is vampire. It is vampire. ผีดิบนะคะ น่ากลัวมากเลย Alright. เช็คดูนะคะว่าตัวเองได้กี่คะแนน แล้วอย่าลืมมาเปิดคลิปวิดีโอทบทวนคำศัพท์กันอีกรอบ เช็คความจำกันนะคะว่าเราได้คำศัพท์เกี่ยวกับวันฮาโลวีนไปกี่คำ วันนี้ครูรุ่ง Cool Kids Speak English ลากันไปก่อน Happy Halloween! Wishing you a night of thrills and chills. Bye bye.